สงสัยเราต้องคุยกันยาววันนี้
ถ้าหยิบทั้งชุดอาจจะเป็นคุณป้าข้างบ้านได้ครับ
ตอนเมาแล้วเห็นแสงไฟนะมันจะเป็นเหมือนเส้นๆอะไรอย่างงี้ปะ
ไม่รู้สิถ้าเกิดจะถามอย่างนี้ถ้าเกิดพี่ลองตอบว่าใช่
ใช่
แล้วคำตอบนั้นคือแปลว่า
ไปไม่ถูก เงียบไปเลยอันนี้กำลังเก็บข้อมูลอยู
ใช่่
Please don't hold me back. Please don't hold me back. No.
พี่ลองอย่าเพิ่งเครียดสำหรับวันนี้
อันนั้นเคนโซ่ป่ะท่อนบนอ่ะ
มิลิน
ข้างบนมิลินค่ะ
We found some time.
สวยใช่ไหมคะ
วันนี้
กราฟิกมากๆ
สองนางดูแบบปริ้นจัดมากพี่ลอง
พยายามแบบว่าให้เข้าธีม psychedelic ที่สุดเข้าหรือเปล่าก็ไม่รู้
ครับ ครับ ครับ
<laughs>
เรา
ค่ะ
อย่าแบบใช้คำว่า psychedelic ก็อ่ะพี่ลองอ่ะพี่ลองอ่ะให้พี่ลองเป็นคนตั้งชื่อเรื่องดีกว่า
โอ้ผมตั้งชื่อเรื่องเหรอ
เออ
เออจริงๆนะในความเข้าใจของผมนะที่เข้าใจมันมาตั้งแต่เด็กๆในวัยรุ่นเนี่ยผมรู้สึกว่า
ฮะ
psychedelic เนี่ยมันถูกเกิดมาจากจินตนาการของพวกที่เมายา ฉะนั้นมันจะมีอารมณ์ของความหลอน วนไปวนมาไม่มีที่สิ้น่สุดเส้นสายโค้งวนไปไม่มีฟอร์มไม่มีเหลี่ยม
ใช ใช่ใช่
ขอขอเดา
สีกลืน
ว่าแบบเวลาตอนเมาแล้วเห็นแสงไฟฮะมันจะเป็นเหมือนเส้นๆอะไรอย่างงี้ปะ เดาเดา
ฉันไม่รู้สิถ้าเกิดจะถามอย่างนี้ถ้าเกิดพี่ลองตอบว่าใช่
<laughs> ใช่
แล้วคำตอบนั้นคือแปลว่า
ไปไม่ถูก
ปัจจุบันเนี่ยพี่ลองก็เหมือนกับว่า psychedelic เราจะรู้ว่ามันอยู่ปลาย หกสิบต้น
ครับครับ
ต้นต้น เจ็ดสิบคือแบบเอาหยิบอิทธิพลมา
ครับ
หลายๆดีไซเนอร์นำหยิบจับมาใช้แต่หยิบจับมาในลักษณะของการหยิบยืมคือไม่ได้หยิบไม่ได้หยิบมาทั้ง
ครับ
มาทั้งหมด
ครับครับ
อาจจะแบบว่าเอ้ย
ผสม
ผสม
ผสมกันเอามาผสมกับ
ผสมทั้งตัวลวดลายแล้วก็ผสมทั้งเอาแนวความคิดมาตีความกลายเป็นลาย
ครับ ครับ ถ้าเป็นยุคนี้ผมตีความใหม่ดีกว่าว่า psychedelic มันเป็นมันเป็นสภาวะของอะไรแรงกระทบจิตใจนะครับแล้วก็เอามาถ่ายทอดใหม่ในแบบใหม่ดีกว่าอย่างของ
คุณหลิน
ที่หลินใส่อะไรเงี้ย
Priester, Putzfrauen, Pizza, Bäcker, Proktologen. Wollen lieber popeln, pöbeln, prügeln, pogen.
อาจจะเป็น New Psychedelic ก็ได้ เป็น
ใช่
แรงบันดาลใจจากไซคิเดลิกอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
แนวความคิดแบบใหม่ที่แบบเอาลาย ลายที่คล้ายๆมีเส้นสายของ psychedelic
ฮะฮะ
นะครับมาผสมกับลายนาวาโฮ
ลายพื้นเมืองลายชนเผ่า
นะครับ นะครับลายพื้นเมือง
Profi-Kicker, Paparazzi, Taxifahrer. Ehrgeiz ist die letzte Zuflucht des Versagers.
แล้วอย่างของโยโยเกิร์ตเนี่ยค่ะ
ฝั่งนี้ไหมคะ
อย่างของโยเกิร์ตท่อนบนอาจจะ ดูแล้วหนักไปทางกราฟิกมากกว่าแต่ข้างล่างเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็น
มันก็เป็นเส้นสายนะพี่เนาะ
ส่วนผสมของของ abstract ที่มีความเป็น psychedelic เข้าไปผสม
ของไอไม่เป็นไรฮะของไอของของไอของไอข้างในสวยอยู่แล้ว
ผมว่าผมผมผม ไม่ผมว่าก็ดีแล้วมันมีการเอามาปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัยมากกว่าที่จะหยิบ
ใช่
หยิบมาใช้เลย
เพราะเกิดเพราะมันอย่างนี้เราก็เอาของวินเทจแล้วก็แล้วก็ไปหยิบของวินเทจมา
ครับ ครับ
มาได้ได้อย่างเดียวแต่ในขณะที่ ไอ้ว่าเออมันมีการทำใหม่เกิดขึ้นมันมี option หลายๆอย่าง
ก็ถ้าถ้าสมมติว่าสมัยเนี้ยค่ะอยากจะแต่งสไตล์ psychedelic บ้าง จะสามารถหยิบ item ไหนหรือหยิบลายอะไรหรือเอายังไงให้สมมุติแบบเดินมาแล้วรู้ว่าอ๋อเฮ้ยนี่แต่งลาย psychedelic นี่หว่า <laughs> สามารถไหมพี่
พี่ลองเครียดมากดูจากหน้าตา
มันมันมันก็ได้นะ เจาะจงแบบถ้าทางอยากแต่งมาก
ไม่สมมุติแบบว่าทางบ้านได้ยินไปแล้วเฮ้ยมันอินนี่หว่ายังไงดีอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> คือ
อัตภาพตามคอนเซ็ปต์ที่เราอยู่
คือจริงๆลาย psychedelic เนี่ยมันมีเฉพาะของมันนะ ซึ่งมีเสื้อแบรนด์เนมทำอยู่ไหมทำมาแต่ดั้งเดิมไหมจริงๆก็มีนะครับแต่ว่าเราก็อาจจะหยิบชิ้นนั้นมาผสมกับ item sport ถ้าถ้าเป็นแนวผมนะ
พูดได้เลยพี่ กุชชี่
อ่าแน่นอนทำมาตั้งนานมากแล้วเคลื่อนไหวไปตามยุคสมัยได้มาตลอดนะครับแบรนด์นี้
อันเนี้ย
แบรนด์นี้ที่รู้สึกว่ามีความ psychedelic มาตั้งแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่ผมเห็นยุคไหนต่อยุคไหนเขาเขาเขาจะมีมีความเป็น psychedelic อยู่ในลายตลอดเวลา หลินอาจจะหยิบชิ้นหนึ่งใส่กับ แจ็คเก็ตวินเทจ denim jacket boyfriend jacket สักตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อยังคงความเป็นหลินแล้วก็ยังดูรู้สึกเป็นยุคนี้อยู่ใส่กับรองเท้าสปอร์ต
อ่าอ่าอ่า บางทีก็เราไม่ต้องหยิบมาทั้ง
ครับ เพราะไม่งั้นถ้าหยิบทั้งชุดอาจจะเป็นคุณป้าข้างบ้านได้ครับ
ทั้งลุคเนาะพี่เนาะ หรือทั้งชุดก็ได้แต่ก็ต้องมีมีตัว item ที่ขัดลุคกันหน่อย
ทำให้ดูสมัยใหม่ขึ้น
ครับ
ให้ดู
ใช่ใช่
อย่างนี้
สมัยใหม่ขึ้น
ใช่
If I told you you were, if I told you you were, if I told you you were beautiful, beautiful. If I told you you were beautiful, beautiful. If I told you you were beautiful, beautiful. If I told you you were, if I told you you were, if I told you you were beautiful, beautiful. If I told you you were beautiful, beautiful. If I told you you were beautiful, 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 beautiful. Just to say how much you mean to me.
สงสัยเราต้องคุยกันยาววันนี้
ครับ
ไซคีเดลิก
psychedelic ยากไหมพี่ psychedelic
ทันไหมผมยังไม่ทันเลย
เออทันดิพี่เจ็ดศูนย์แต่ว่าไม่ทันเข้าใจไม่ไม่ทันเข้าใจไม่
เด็กเกิน
ไม่มันมันลึกเกินครับ psychedelic
If I told you you
แล้วยิ่ง psychedelic นี่ยิ่งเข้าใจยากเหมือนจินตนาการเกิดการสร้างสรรค์งานที่หลอนน่ะเพราะงั้นใช่ไหมฮะอันนี้คืออ่านเอาหรือหรือฟังพวกพวกรุ่นเก่าๆเขาพูดเขาพูดมามันถึงขั้นมันมีศิลปะเป็นเป็นยุค
ฮะ
psychedelic เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับที่ทำงานเส้นสายไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีฟอร์มพูดไปก็คล้ายๆคล้ายๆอะไร Marble Art ใช่ไหมครับที่ที่เอาสีน้ำมันโยนลงไปในน้ำ
ฮะ กวนๆฮะ
แล้วมันก็จะไหลไปตามไปตามสภาพของมันอะไร
ฮะ แล้วมันก็ยังมันยังแบ่งเป็นแบบหลายๆ category อีกต่างหากลายชวนเวียนหัวใช่ไหมฮะ
<laughs> ผมเรียกลายเมาลายเมาลายมึน
แต่จริงๆแล้วเนี่ยคนส่วนใหญ่คุณรองจะเข้าใจว่าไซคีเดลิกเนี่ยมันกำเนิดประมาณ late หกสิบ
เจ็ดศูนย์อ่า
ใช่ไหม
ครับครับ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้เกิดตอนนั้นมันเกิดมาก่อนล่วงหน้านั้นแต่เป็นศตวรรษ
แล้วครับ
ถ้าเรานึกย้อนกลับไปให้ดีนะฮะวินเซนต์แวนโกะ
มัน อืม
Starry Night Stormy Night
อื ม
นั่นน่ะสุดจะไซคีเดลิกแล้ว
ประมาณหนึ่ง หนึ่งแปดป่ะครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งแปดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ไองาน art อย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นมาก่อนหน้า
อ่า
ยุคไซคีเดลิกเนี่ยนานมาก
ครับ ครับครับแต่อาจจะมาถูกเรียกกำหนดว่าเป็น
นะครับ
psychedelic ก็
ค่ะ
ในยุคหลอนประสาทเจ็ดศูนย์นะครับ
ค่ะ แต่แล้วเนี่ยไม่ว่าจะยังไงก็ตามคุณรองไซคีเดลิกมันกลับมาอีกแล้ว
ใช่
แล้วมันกลับมาแบบไม่เล็กด้วย มันกลับมายิ่งใหญ่เลย
ใน เอ่อในรันเวย์ที่เพิ่งเดินไปนะครับ ดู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 จากเอ่อข่าวสารที่ได้รับมารู้สึกว่า seventy มาถูกกลับถูกหยิบกลับมาใช้ในหลายๆแบรนด์นะครับไม่ไม่ไม่ต้องบอกครับแบรนด์ไหนบ้างแต่ว่าแต่ละแบรนด์อาจอาจ
เกือบกันจะทุกแบรนด์เลยล่ะ
แต่ละแบรนด์เอามาใช้ในเรื่องผ้า
ใช่ฮะ
เรื่อง styling เรื่องโมเดล เรื่องของ silhouette บางเจ้าก็เอามาลายเลยเพลงด้วยเพลงก็ถูกกลับมาอาจจะยุคนี้อาจจะเป็น
เข้าไปถึงเพลงด้วย
psychedelic อิเล็กทรอนิกอะไรเงี้ยครับ ครับ มาแน่มาแน่มา